เอา มาถึง หลบซุม มุมหนึ่ง ตำหนัก ความโกรธยังแน่น แค้นนัก เมื่อนางโจรใจยักพยอง ไม่แค่คำคนสนใจใคร นี่ใจดำทำได้บิดา มาลง เมียน้อย ลอยหน้า ลงเล มันยายกยอง แม่เหมือนดอกฟ้า ที่หน้าฝันไฟ บิดา กลับไหล ไม่แล มาลงเยาเฝ้าหยอกอยู่แต่อีดอกตำแย จนดอกฟ้า ยังแม่ อมนมอง พอโยนกระถางคว้างทิ้ง ดอกฟ้าบนหิงไม่ห่วง ลุกลิกพลิกล็อกมาเก็บเอาดอกไม้รวงมาอิงแอบแนบสวงแต่สอง ดอกฟ้าพลัดถิ่นสิ้นหนทางเพราะมาลง อีนางดอกทอง ไม่ไหวแล้วเนี่ย
โลโลโล เอ๊ะเจอเจ้าแววเสียง ใครกันนะอ๋อจริงสิ นับตั้งแต่ได้ถูกแต่งตั้งมาเป็นพระมเหสีสามเดือนแล้วยังไม่เคยออกจากตำหนักไปไหนเพราะฝ่าบาทยังไม่อนุญาตคงอยากจะมีคนมาชมบุญบารมีพระมเหสีองค์ใหม่จึงจะนำดอกเงินดอกทองมาถวาย <laughs> เดี๋ยวออกไปต้อนรับใครกันนะ ที่จะมาถวายดอกเงินดอก
อยากจะเจอตัวมันเหลือเกิน
ใครกัน อือหืออย่างหนาเชีย
โอ้โห นี่ขนาดยังหนานะเนี่ยยังมองไม่เห็นเลย
ขอโทษนะที่ชนเมื่อกี้นี้
ไม่เป็นไรครับ หาใคร
เอ๊ะมีคนเดียว เอาขอโทษ
ผมมาคนเดียว
คนเดียวเลยจ้ะ
ครับ
เออเมื่อกี้ฉันได้ยินแว่วๆว่า ท่านใช่ไหมที่อยากจะยนโฉมพระมเหสีองค์ใหม่นำดอกเงินดอกทองมาถวายใช่ไหมล่ะ
มเหสีองค์ใหม่
ถูกต้องจ้ะ
ที่ชื่อจันแรมน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหแม่คุณ หูกลับตะเข็บไปแล้วนะเอ้า เมื่อสักครู่นี้เสียงที่ได้ยิน เขาไม่ได้สรรเสริญเยินยอ ไม่ได้ว่าจะนำดอกเงินดอกทองมาทูลถวาย แต่กูด่ามึงว่าดอกทองนะเอา
อีกที
อีกครั้ง ไม่ได้สรรเสริญเยินยอ ไม่ได้นำดอกเงินดอกทองมาทูลถวาย แต่กูด่ามึงว่าดอกทองนะเอา
เจ้าเด็กหน้าอ่อน น้อยจุกกล้าสามารถ ด่าข้าเหรอ เป็นของเล่นอย่างนั้นเหรอ เจ้ารู้ไหมว่าโทษเจ้าน่ะหัวเจ้าหลุดออกจากบ่า ข้าคือจันแรมพระมเหสีองค์ใหม่ ที่ถูกแต่งตั้ง ฮะ และเจ้า ยังกล้าสามารถดูถูกขนาดนี้ เจ้ารู้ไหมว่าโทษเจ้าน่ะเป็นยังไง ถ้าอย่างนั้นเราก็ อยากจะรู้ว่าเจ้าเป็นใคร มาจากไหนสำคัญอย่างไร
อยากรู้เขาจะบอก ข้าในนามราชโอรสอิสราพระบิดาเทวฤทธิ์พระมารดาพระกาวลีกูมาล้างแค้นไอ้แม่กู
ว้าย อ๋อนี่ส่งลูกมาเป็นตัวแทน
ใช่
แม่สู้ไม่ไหวรับมือไม่ได้แล้วสิท่าอืมเอาเถอะ องค์อิสราในฐานะที่เป็นลูกขององค์เทวฤทธิ์ข้าก็จะให้เกียรติ ไม่เป็นไร โทษนั้นแรงเกินไป ถ้าหากว่าท่าน ขอโทษเราเราจะไม่เอาความทั้งหมด
ต้องการให้กูขอโทษ คนอย่างกูอิสรา พูดคำไหนคำนั้น ถ้าจะให้กูขอโทษมึงไม่มีทาง
น่านักเหรอ
ใช่สิ
เฮ้ยจะนักแค่ไหนวะ ฮันนี่ไอ้คุณวุฒิ หบุตรแสวงแล้วมาอวดสำแดงร้องดัง
โอ้โหแก้วตา มันทำให้ผมปากแบะตามไปด้วยนะ
แล้วจะแบะทำไมล่ะ
ผมจะไม่แบะได้ยังไงล่ะก็ต้นตระกูลผมก็แบะนะเอา
เอาแบะพ่อมึงเหรอ
ก็ใช่อะสิ
ไอ้ที่กูแบะเนี่ยกูกวนตีนเว้ย
เออมา
นี่คุณวุฒิ มันถือว่าเป็นบุตรแสวงแล้วมาอวดสำแดงร้องด่า ช่างกล้าดูถูกไอ้เด็กรุ่นโลกมันท้า นี่มันกล้าดูถูกให้เด็กรุ่นโลกมันท้า ชิชะฮะไลหาฮะจองห้อง
โอ้โหเมื่อยปากหมดแล้วนะเอา
พอกูจะร้องจบมึงก็เบี้ยวพอดี
เออ
มันน่าดอกทองอย่างนี้ต้องลองสักที นี่มันกล้าด่าดอกทอง ต้องลองสักที เราก็มีดีหลายดอก มึงจะเอาดอกไหน มีทั้งดอกในดอกนอกเจอดอกและจะนกไอ้น้อง ทำไมสยบ เดี๋ยวตบด้วยเต่า ไอ้พวกหมาเห่าใบตอง
มันจะมากไปเลยนะแก้วตา
ไอ้ใบตองแห้งหมาเห่า น้อย จะโตไม่ได้สองวันในกำแหงชิชะ
ร้ายเหลือกำลัง จริงอีช้างแรด ส่งเสียงฮะแวดแวดฮะแวบแวบ
หาย งัดมาตัวเบลอเลย
เออ
นี่มึงเหมือนพ่อมึงเลยไงเนี่ย
เอาก็ลูกพ่อก็ต้องเหมือนพ่อสิเอา
โอ้โหปากคอในช่างเลาะร้ายขนาดนี้
ผู้ชมชาวพิจิตร ผู้ชมที่มาคืนนี้ทุกท่าน ใครอยากให้วุฒิบุตรแสวงด่าแก้วตาปรบมือดังๆหน่อยเร็ว มึงโดนแน่กูด่ามึงแน่นะเอา โอ้โหรุ่นนี้ยังมีโป้งเนี่ยมึงไม่ต้องไปหาชาติชายหรอก ถ้าเสียงปรบมือ ยังดังไม่พอชูมือแล้วยกแบงค์ร้อยมาเร็ว
นั่นแน่คุณวุฒิบุตรแสวง
ใครจะให้
ตอนนี้กำลังมาแรงค่ะ เขาฝากตัวเป็นบุตรของสิงห์แสวงชัย กำลังถ่ายทอดวิชาการร้องการแสดงเป็นตัวแทนของสิงห์แสวงชัยกำลังมาแรงเฮ้ยเนาะ
อะไรล่ะป้า
มา อารมณ์เลยอยากลองเว้ยอยากลองหน่อยเว้ย
เออ
แหมขอเสียงชาวพิจิตรรู้ไหมกูเนี่ยเล่นมากี่ปีแล้วพิจิตรเนี่ย
เออ เล่นมากี่ปีแล้วเอา
อ๋อ หาเสียงเออ
เออ ร้ายเหลือกำลังจริงอีช้างแรด หาส่งเสียงแวดแวดหาแวบแวบ นี่แก้วตามันซ่าไอ้วุฒจะด่าให้แสบจะด่าให้พังหละเป็นแถบหงายท้อง
โอ้ย
อยากรู้เต่าอะไรถ้ามันอาศัยในลิงแต่ถ้าเห็น จริงๆหากก็คงจับ อีเต่า ถ้ามีภัยหาใหญ่กว่าตะภาพ ถ้าจับได้ให้กูจะสับขายซอง นี่แก้วตา จะควักเต่าแล้วก็เอามาตบ เฮ้ยไอ้วุฒหาจะไม่หลบหา หลีกลี่ อาเต่าอานอกอาเต่าอาในฮะเต่าในฮะกะโลนีถ้าจับได้เฮ้ยกูจะขี่มึงให้ครอม อีเต่าเหลือเดนมึงเหม็นเหลือแดกถ้าจับได้กูจะแหกกระดอง
จะแหกเตาแก้วตาหรือไอ้หน้าแตก
โอ้โหแก้วตา
ไม่
ร้องอะไรนะเอา
เอาก็ร้องลิเกที่ร้องยังไงอะ
มันหยาบคายไหมนะ
นี่คุณวุฒิ
อะไร
แก้วตานี่ไม่เคยแสดงหยาบไม่เคยร้องหยาบเออผู้ชมนี่เขารู้จักดี ไอ้ที่ร้องหน้าแตกขวดแตกเว้ย
อ๋อ ต่อแอก็แตก
ใช่
ใจหายแวบเลยแก้วตา
ไม่
เวลาเมาอย่าร้องนะ
แหมกินเหล้าเป็นที่ไหน
เดี๋ยวมันจะเพี้ยนไปอย่างอื่นเขาว่าสิ
วันนี้เสียงแห้งเว้ย
<laughs> มันเครื่องไง
เออ
เออมา
จะแหกเตา แก้วตา หรือไอ้หน้าแตกมันจะให้เต่าแหกเสียหาย เฮ้ย เต่ามีกระดองรับรองได้จริงไหมแม่
โอ้โห
ใช่ไหมเต่ามีกระดองทุกตัวจริงป่ะมันเออเต่าถ้ามีกระดอง
เออ
รับรองได้ มึงไม่ได้นะเห็นลายขอร้อง ไอ้คุณวุฒิ เนี่ยมึงหยุดอย่าว่า ขนาดพ่อมึงนะกูยังด่าสะเด้ง
อ้าว แน่
ฉากนี้พบกับนักร้องสมองหนิงสมิงลิเกสิงห์แสวงชัยขอเสียงปรบมือต้อนรับสมิงหน่อยแล้ว
ขอบคุณขอบคุณครับ
มึงโดนแน่ พ่อ มันด่าพ่อ
กูนั่งเขาอยู่ดีๆอ่ะ
เออ
อีที่ผายกูลุกไม่ทันเลยไข่ดันเคล็ดเลย
อ้าว
นะเออ กูว่าอะไรวะเรากูมานั่งดูอยู่ข้างๆ
อ่ะ อ่ะแล้วก็ไม่ใช่ถึงฉากออกมายังไงล่ะเนี่ยอ่ะ
ด่าไปถึงกูทำไมอ่ะไม่ด่าไอ้วุฒิล่ะ
อ่ะไก่วุฒิมันปากไม่ดีก็ด่าพ่อกระเทือนลูกไปนู่นแหละอ่ะ แน่ไอ้คุณวุฒิ มึงหยุดอย่าว่า ขนาดพ่อมึงกูยังด่าสะเด้ง ทั้งหนุ่มทั้งแก่ แม่ ทำเก่ง เดี๋ยวก็หโดดเย็งหเดินยง
อีที่ผายเดี๋ยวกูถีบไปก่อน
แล้วไม่จริงเหรอเออ
สู้เขาพ่อ
โอ้โห
มันด่าคุณวุฒิแล้วยังพูดว่า อ้าวบอกไอ้แหวงแล้วมันยังด่า เราเสด็ง กูก็เด้งที่เอาเพราะมึงกระด้าวกูเองนะ
ดูร้องไปโอ้โห
ก็มึงว่ากูเด้งอ่ะ เนี่ย อาดาวกูจนเดินเด้งอ่ะแด้งดอง
โอ้โหร้องอะไรขนาดนี้เนี่ย
ทำไมกูจะร้องไม่ได้เมื่อกี้คุณวุฒิ บอกใครอยากให้ด่าแก้วตาปรบมือ ใครอยากแสวงด่าแก้วตา ปรบมือสิครับปรบมือ นี่ เอาละอีดอกทองอีตอแหลอีช้างเย
ว้าย ว้ายอะไรกันเนี่ย
ก็คนเขาให้กูด่ามันก็ไปโทษเขาสิ
ต้องร้องด่าสิจะมาพูดด่ายังไงล่ะ
รับรางวัลนะครับ
เออ
อืม
โอ้โหขอบคุณนะครับขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณน้ำใจน้ำใจ
พ่อมารับเงินเร็ว
เอ๊ะกูจะเดินไปถึงมันได้ป่ะเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณ ของใครในของแม่ใช่ไหม
ไป
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอ้ ที่หมายแค่ดันกูแค่จริงๆขอบคุณมากขอบคุณเยอะๆไม่คุณไม่ทุนหัวนะ
อ้าว
ให้รางวัลขอบคุณนะจ๊ะ
ทำไมพี่ลำเอียงอย่างนี้เนี่ยอ้าว
ลุงเลศเหรอโอ้ขอบคุณเพลงลุงเลศอย่าลืมวันที่เก้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบใจนะจ๊ะ
ไปเชียร์เพลงลุงเลศ
อือหือ
ครับ ถ่ายซะ เดี๋ยวไม่มีให้ถ่ายแล้ว
อ้าว
ถ่ายซะเพื่อเพื่อจะขอไปวน
พ่อ พ่อทางขวามือด้วยรางวัล
ขอบคุณมาก
รอแป๊บนะครับ
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบ
พ่อทางขวาด้วย
พาพ่อไปที่เดี๋ยวเดินล้ม
ไม่รู้เป็นไง
ทำไม
ฮัลโหลขอบคุณมากอ้าว
ทางนี้ทางนี้
ปรบมือให้กับนะ คุณหมอสมบัติ
โอ้โหขอบคุณครับ
ขอบคุณมากโหมาให้ได้หนึ่งพัน
โอ้โหหมอแล้วอีกสองคนแล้ว
ขอบคุณคุณหมอ ขอบคุณมากๆแสดงว่า วันเผาพลหมอไม่ไปแล้วสิ
อ้าว
ขอบคุณหลายๆครับ แสวงมอดว่าไอ้ หมอให้รางวัล ให้ผมหาตั้งพันเพื่อเผา
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
จะทำบุญเท่าไร
ขอบคุณครับ ได้ครับ
ทำได้พวกเรา โอ้ เอา จะจะถ่ายเอาไป วน
ยังไม่ตายนะ ยังไงนะมาแช่งลูก
ทำบุญเท่าไร ทำกันได้พวกเรา ทำเผื่อไม่ได้ไปเผาพวกพ้อง ทำไปได้เลยนะครับ จะมากจะน้อย คนละร้อยคนละยี่สิบบาท ให้ผมต้องยังมาตายนี่แหละ ผมจะได้รู้ว่าใครทำเท่าไหร่
จะมาทำอะไรตอนนี้แล้วก็ทำตอนตาย
ตอนตายกูจะไปรู้เรื่องกูจะไม่ได้ใช้หาอะไรนะ ที่หาย
เออดีเหมือนกันเนาะอืม
คนอื่นเอาไปแดกหมด
อืม ยืนหน้าชา ถูกว่าจนชอบ
ทำไม
กูจะฟ้องนายกชาติชายอ่ะ
เอ๊ะฟ้องนายกชาติชาย
โอ้นายกด้วย มีแต่รูปเนี่ยตัวมาเปล่าไม่รู้
เออชาติชายนั่นตัวเอาเลยนะนะ
เอาอะไรล่ะพ่อ
เอาอกเอาใจ
อ๋อ
ทำไม
อืม ยืนหน้าชา ถูกด่าจนชอบกูจะฟ้องนายกชาติชาย
เออฟ้องเลย
ท่านนายกท่านมา มาเชียร์แก้วตาได้ไหม
โอ้โหปากแบะไปได้เอา
นายกชาติชายชี้ช่อง
ถ้าชาติชายมาเชียร์ จะให้เป็นเมียชาติชายแต่แหวงมันจะวายขอรางวัล เอามึงเป็นเมียกูขอรางวัลชาติชาย
เจ็บใจจริงพี่ ไม่ได้แบงค์พัน
ก็ขอหมอเขาสินัด ให้น้อง
โอ้โห
ถ้าชาติชายมาเชียร์
อืม
ให้มึงเป็นเมียชาติชาย ไอ้แหวงมันจะวายขอรางวัล ไม่ใช่ลิเกกล้วยกล้วย ลิเกจะรวยผู้การ
โอ้โห
โอ
ลิ้เกผู้การ
กูเนี่ย พี่ชายจะรวยนะ ผู้การจะรวยพลตรี
พลตีจะรวย
ท่านนายพลครับ
อือหือ
ไม่ใช่ลิเกกล้วยกล้วยลิเกจะรวยผู้การ ห้ามใครต่อต้านแต่ต้อง นายกชาติชายผมเป็นอะไรท่านก็ช่วย ผู้การจะรวยหนุนหลัง ไปขอปืนคืนผมโดนจับปืนหลายครั้ง
อ้าว
เสียตุ้งเสียตังแล้วไม่ต้องโอ้ย ไม่ลืม
พ่อแหวง พ่อแหวง ไม่มวย เอาอย่าเดินผ่านสินะเอา
ระแวงรางวัล
เออระแวงรางวัลมันเนี่ย พ่อธรรมะทแมงสงสัยพ่อแหวงไม่มวยถ้าผู้การน่าจะรวยรับรู้ ท่านเท่านั่งถ้ายังนั่งฟังอยู่ รีบเอารางวัลให้มาให้หนูกับน้อง
อ้าวจิ้มหาย น้องก็บอกว่าแม่ไม่แก่ขนาดเนี้ย
จะบอกจะได้หนุ่มขึ้นไง ไม่ดีไงจะได้มีเมียสักสิบคนนะเอา
อ๋อ โอ้เข้าใจ เฮ้ยเฮ้ยจิ้มหายแค่นี้ก็เดินขา
<laughs>
กราบชาวพิจิตรญาติไม่จ๋า ใครจะเชียร์แก้วตา ย่าใจ
โอ้โห
ใครเชียร์แก้วตาปรบมือดังๆหน่อยแล้วโอ้โห
แก้วตา ดีใจหรือไงนะ คุณวุฒิขอให้ตบมือก็ตบพ่อขอให้ปรบมือก็ปรบ
เออ
แก้วตาขอก็ปรบเขายุให้พวกเราตีกันนะเอา
เออ ถ้ามีรางวัลก็มาให้กันไวๆกำลังรอแรงใจให้ยืนจ้อง
เอ็งจิ๊บหายจะคือหาพ่อผมเลย
ไม่ได้แบงค์พันเขาเลยอ่ะ
ทำไมปากแบกไปด้วย โอ้โหแบงค์ร้อยมา
อ๋อได้พี่
โอ้โ
แล้วแบงค์ร้อย
แม่ค
ห
ุณ
โอ้แม่คุณไม่จูหลวง
โอ้โหแม่มหาจำเริญ ขอให้สวยวันสวยคืนรวยวันเลยคืนนะคะขอให้โชคดีนะคะโชคดีอะใครใจให้แก้วตาอีกแล้วอุ้ยพิจิตรนะใจดีอย่างนี้เองมา
เฮ้ย อ่า
นี่ทั้งพ่อทั้งลูก ฉันถูกลุม เจอทั้งแก่ทั้งหนุ่มก็ไม่หนี ขนาดเจ้า ถูกมนโดนฟลมี ขนาดเจ้าถูกมนโดนฟลมี ถ้ามึงเจอ อย่างนี้ จะงง ไอ้ปากหมา ไอ้หน้าหมี เดี๋ยวตบด้วยฝาละมี ทำมอง
โอ้ มึงด่าลูกกูแหลกช่วยแตกแหลม
โอ้ย ร้องอะไรเนี่ย
เอ้าก็ลองลิเกที่เอ้าเอ้า ก็มึงด่าไอ้นี่หน้าแตก
อ๋อ
กูก็ด่ามึงอีแตกแหลม หน้าแตกกระดูกโผล่มาแหลมเขาเรียกว่าแตกแหลม
แตกเหลี่ยมอีแตกเหลี่ยม
พอกันเลยพ่อกับลูก
อาดาลูกกูแหลกให้ชีวิตแตกแหลม อาดาแล้วเรียกมาแถมรอมทาง ไม่มีใครตะแบงด่าไอ้แหวงหรอกอีบ้า สงสัยแก้วตา ติงตอง
อื้อหือ
อีโคโยตี้ อีฝามีจุกแตก ช่วยจับกระแทกคนละที
ช่วยกัน
ดู
เห็นไหมมีดหมอ ของพ่อก็มี
โอ้โห นี่มันมันที่รับมีดหรือไงนะพ่อ
เห็นไหมมีดหมอ ของพ่อก็มี เดี๋ยวกูแทงแล้วไปทีใต้ท้อง มาเล่นคืนนี้เจ้าฝาละมีตบหน้า กูจะแทงมึงให้ฟ้าเป็นฟอง
แม่ ช่วยลุ้นนะดู
ไม่ไหวแล
ไปลูก
เจ้าพี่ เจ้าพี่
จันแรม นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้น
ไม่นึกเลยว่าจะต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้ จะอยู่ได้ยังไง
ทำไมจ๊ะ
คนนู้นก็จะมาฆ่า คนนี้ก็จะมาด่า มากันไม่เลือกหน้า หม่อมฉันเป็นผู้รองรับอารมณ์ ไหนว่าพระองค์จะปกป้องหม่อมฉันได้ยังไงล่ะ คำพูดของพระองค์ไม่ศักดิ์สิทธิ์เลย และอย่างนี้
<coughs> ตอแหล
ดอกทอง
ใจเย็นนะจ๊ะ
ใครก็พ่อกับแม่เลยอย่างเงี้ย ไม่ได้ อิสระถือว่าเป็นลูกพระองค์เหยียดหยามหม่อมฉันดูถูกหม่อมฉันสาดเสียเทเสียแบบนี้ หม่อมฉันรับไม่ได้ แล้วก็อยู่ไม่ได้ขอลากลับซ่อง
จันแรม
ฮะกลับต้อง กะลีหรือนะ กูถึงว่ากูไปมาเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าคืนนี้กะหรี่ปิด
อ่า
มาอยู่นี่
อือหือ
กูไปกูไม่ไปทำอะไรแล้วกูไปดูเฉยๆแล้วกูก็เดินกลับ
จะมีปัญญาทำอะไรเขาได้ล่ะ
เออ
อืม ไม่ใช่ซ่องแบบนั้นซ่องโจรไว้
ซ่องโจร
เฮ้ย
แล้วไป
จันแรม ใจเย็นก่อนซะ เรื่องนี้เดี๋ยวเสด็จพี่จัดการให้
ขอเดชะ ใต้ฝ่ารองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้าแม่ทัพบัวลอย ขอพระองค์ทรงพระเจริญเถิดพระเจ้าค่ะ
เจริญสุข แม่ทัพบัวลอย พร้อมด้วยอิสระ
พระเจ้าค่ะ
เจ้าทั้งสองคนไม่รู้หรือไง